ครับพี่น้องครับ อย่างเดียวนี้คือ แครอทสีม่วงนะครับนี่ว่า แครอทสีม่วงอันนี้คุณประโยชน์ครับนะครับสำหรับผู้ที่เกี่ยวกับ ตับนะครับมีปัญหาเรื่องตับนะครับ ตับมาบ่อยากดีอยากหยังจังซี่ พี่น้องกินลองเบิ่งเด้อแต่ผมได้ก็คือผมมีปัญหาเรื่องนี้ผมไปกินแล้วก็รู้สึกว่า ได้สุขภาพขึ้นมาเด้อคือผมไปเช็คตับนี่ก็ดีครับบ่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับคือ แครอทสีม่วง นะครับมาปั่นได้จักแก้วนึงครับมีละแก้วก็ยังดีครับพี่น้องครับ อันนี้เขามีอย่างดีๆเขาบอกกันท่านผู้ชมครับ มีอย่างดีๆบอกกันเด้อ <laughs> อีพ่ออีแม่เฮาปู่ย่าตายาย ก็เปิดโทรศัพท์เบิ่งก็ได้ คันเปิดเป็นหว่า คันเปิดบ่เป็นกะให้ลูกให้หลานเปิดให้แต่ตัว อันนี้นะย่างกับพี่เนี่ยของดีๆมาฝากอยู่ครับ โดยเฉพาะผู้เป็นฝูงนี่ละ ผู้ที่อายุใกล้เคียงกันนี่ละ ซุ่มบ่าวซ้ำน้อยนี่ละ เฮ็ดกินแน่ ปียะเด้อปียะ ปียะอยู่พยัคฆ์กับผู้เป็นฝูงแล้วก็ไอ้ทุนอยู่ขอนแก่น แล้วก็ทั้ง ไผล่ะอยู่หนองบัวน่ะ ไอ้ตุ้ย อยู่หนองบัว เฮ็ดกินแน่หมอ ก็สุขุสุขคนนั่นล่ะผู้ที่เบิ่งรายการอยู่ เอา นี่ อันนั้นก็เลยว่าตายตายก็ตายตายสร้างมันเถอะ มันตายอีหลีเด้ครับ ตายอีหลีเด้บ่แม่นบ่เล่นเด้แต่คันเฮาบ่ซอยคือจังรถนี่แหละครับ เรียนไปก็ฮู้จักว่ารถมันห่างอยู่มันสึกหรออยู่โอ้ยพังสร้างแม่มันเถอะคันบ่มีการซ่อม การนั่นไม่ มันก็พังอีหลีเด้มันก็ซุ่มมันก็ไปบ่ได้อีหลีเด้ อันนี้คือปัญหามันเฮาก็คือจัง เฮาเจ้าของเนี่ยสุขภาพบ่ดีก็เอาไปหากินหาเฮ็ดแนว เฮ็ดแนวกินเพื่อสุขภาพตัวเองสิดีขึ้นบ่เป็นหยังดอกคันมีเวลาว่าบ่มีเวลาก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดตามแต่ละเคสที่ผมเฮ็ดมานี่ก็ได้ นะครับพี่น้องครับ นี่ มันง่ายๆเลยนี่ครับมันง่ายเลยครับเพียงแต่ว่าเฮาเข้าไปหา ซื้ออุปกรณ์ ซื้อผลไม้นะครับ มาไว้แล้วก็ฝานเองเฮ็ดเองกินเองบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังฟักคือลาบ งัวลาบหมูหรอก
สิให้ไปกินเป็นหัวมันก็กินบ่ได้
คันกินเป็นหัวมันกินบ่เบิดหรอกครับยังไงก็กินบ่เบิดเฮาเฮ็ดกินแต่น้ำมันน่ะนะ น้ำมัน
อันนี้สี่หัวนี่ได้ประมาณน้ำเท่าใด จักแก้ว
แล้วคนว่าโอ้ย สิมีเวลาไปซื้อกินหรือเอาเขาก็ให้เวลาเจ้าของแน่แหละครับ ให้เวลาเจ้าของแน่ บ่แม่นว่า สิยากตลอดไปบางคนนี่ก็บ่ดี บ่ดีอะไรวะที คือ ตื่นปั๊บขึ้นมาได้แล่นใส่ตั้งแต่เวียก เลยบ่มีเวลาให้เจ้าของครับอันนี้ผมสิบอกจริงๆเด้อ ตื่นขึ้นมาแล่นใส่แต่เวียกตั้งแต่งานนะครับคือเวียกงานน่ะกับเวียกงานของเฮาทิ่มไว้หันมันก็บ่มีคนมาเขียวเฮาดอก คือเฮาต้องให้เวลาเจ้าของว่ากูต้องเฮ็ดหยังต้องเฮ็ดหยังสินะบ่มันฟังใส่ตั้งแต่เวียกเจ้าของเลยครับต้องให้เวลากับเจ้าของกับสุขภาพเจ้าของ คือเจ้าของสิคำนวณเองว่ายากก็อยู่กับเจ้าของนี่ล่ะง่ายก็อยู่กับเจ้าของนี่แหละครับเจ้าของเฮ็ดเองคิดเองทำเองเวียกงานการสร้าง เฮาเป็นผู้บริหารเองเลยก็เป็นผู้ ชี้แจงหรือเป็นผู้นั่นเองจัดการเองมันก็อยู่กับเฮานี่แหละครับตื่นเช้ามาเอ๊ะกูสิกินนี่ก่อนเนาะเวียกงานกูสิมาหันกูเฮ็ดนี่ซะก่อนเนาะกินนี่กูเฮ็ดนั่นซะก่อนจักไปเฮ็ดอันนั้นจังซี่นะบ่มันตื่นเช้ามาได้แล่นหัวปักหัวปั๊มแล่นใส่แต่เวียกเลยอันนี้บ่ดีครับบ่ดีฝากบอกเด้อพี่น้องสุขุสุขคนเพียนฝูงคือตรงสุขคนเนี่ย ต้องการความสนุกความสำบายแม่นบ่ครับ ต้องการความสำบายใหญ่ขึ้นมาเฒ่ามา อยากได้ความสบาย เฮาต้องหาเวลาให้เจ้าของสบาย คันว่าจำเป็นก็ให้เวลาเจ้าของไปท่องไปเที่ยวแน่ นะครับเอาอันอยู่บ้านอยู่ซองกะ เอาก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเด้อ
ใส่แก้ว
ปวดหลังปวดแอวก็อย่าลืมกันแล้วกันครับฝากให้พี่น้องรู้จักสำหรับผลิตภัณฑ์ของใหญ่หน้ายานแก้ปวดแข้งปวดขาครับ ก็พวกที่เป็นโรคริดสีดวงทวารคือกันนะครับก็ขอให้โทรศัพท์มาหาใหญ่หน้ายานเด้อ086 230 8794 086 230 8794โทรได้ตลอดเวลาครับเอาพอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้โอ้เดี๋ยวผมสิกินน้ำให้เบิ่งมาเลยเดี๋ยว นี่ ผมสิกินน้ำให้เบิ่ง ว่ามันได้ซ้ำใดเมื่อกี้เนี่ยเนาะ นี่ครับมันได้ยังซี่ได้ยังซี่เด้อ นี่
อันนี้แครอทจากหัวนี่สี่หัว
น้ำ แครอทสี่หัวครับสี่หัวกับหัวไม่ใหญ่ปานใดดอก นี่
แครอทสีม่วง
แต่ว่าคันเฮาสิเอาหัวมันมากินมันบ่เบิด
เขากินบ่เบิดเลย
มันกินบ่เบิดครับคันเอาเฮาปั่นเฮากันมาจังซี่มันเบิดเฮาได้คุณค่าของคุณประโยชน์ของแครอทสีม่วง ครับพี่น้องครับ กินทั้งปากคือเก่าหั่นล่ะ
รสชาติดีมัน
ผมบ่ฮู้ว่ามันแซ่บย้อนหยังครับพี่น้องครับ เนี่ยบ่ฮู้จักว่ามันแซ่บย้อนหยังครับผมงึด ความพอดี บ่หวานบ่จางบ่หยังคือคุณค่าของมันน่ะพี่น้องว่าถ้ากินได้กินน้ำผมเนี่ยสิรู้ว่าโอ้มันดีอีหลีตัวนั้นมันแม่นแซ่บอีหลี อันนี้คือคุณค่าของมันเด้อเอาฝากให้พี่น้องรู้จักกันแล้วกันโอ้ติดปากบ่มากก็ได้ ทุกผู้ทุกคนโซ่ละสาวสาวถามโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยผู้ใดยังแน่เนาะเพราะว่า ก็ยังหลายคนอยู่ดอกครับยังแท็กซี่ยังใหญ่หน้ายาน ใช้จุ่มแพก็ยังอยู่ดอกแต่ว่าบ่เห็นยังสามคนเสาเลยล่ะ จากไปทางไหนซุ่มนั่นไปบ้านเก่าเบิดแล้วครับ เขาเจ้าฟ้าวเขาเจ้าไปค่าท่านเบิดแล้วล่ะ เอาจะได้ก็ให้พี่น้องบ้านเฮาสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยกันแล้วกันเด้อเอาอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนสำหรับโรคโควิดก็จะมากวางมาไกลนะครับคิดฮอดใหญ่หน้ายานครับเก็บแข้งเก็บขา เป็นโรคริดสีดวงฝากให้นะครับสำหรับคลิปหน้าพ้อกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ